ก็ รักแม่นะคะ อยากให้แม่อายุยืนๆอยู่นานๆอยู่กับลูกหลานไปนานๆ หนูรักแม่นะ ก็แข็งแรงดีนะคะไม่มีโรคประจำตัวแกก็ช่วยตัวเองได้ทุกอย่างนะ ทำเองทุกอย่างพี่ก็คอยจูงคอยอะไรแค่นั้น ทานข้าวเองอาบน้ำเอง
เราจะสร้างสังคมกตัญญูกตัญญูคือเครื่องหมายของคนดีคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง คนสุราษฎร์ธานีจะร่วมกันกตัญญูในการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุเปรียบเสมือนพ่อแม่ญาติของเรา
นี่ดีแล้วมีความสุข
ค่ะ วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะเป็น
วันนี้นะครับแสดงให้เห็นชัดเจนนะครับเครือข่ายที่นี่นะครับทางด้านของทีมงานชมรมผู้สูงอายุเครือข่ายผู้สูงอายุพี่น้องอสมพี่น้องสาธารณสุขและเครือข่ายอื่นๆท้องที่ท้องถิ่นเทศบาลทุกคนร่วมกันในการที่จะดูแลผู้สูงอายุ เราไม่ได้ต้องการแค่อายุมากกว่าร้อยปีอย่างเดียวเราต้องการให้ผู้สูงอายุของสุราษฎร์ธานีมีความสุข ทั้งร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมปัญญาและที่สำคัญที่สุดเป็นคุณค่าของคนสุราษฎร์ธานีและลูกๆหลานๆก็จะได้สร้างบทบาทสร้างความกตัญญูให้เกิดเป็นวิถีชีวิตของคนสุราษฎร์สิ่งเหล่านี้แหละครับที่อยากจะให้เกิดขึ้นในสุราษฎร์ธานีว่าตอนนี้นะครับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและร่วมกับท่านผู้ว่าการจังหวัดได้ขับเคลื่อนให้สังคมสุราษฎร์ธานีเป็นสังคมกตัญญู นะครับกตัญญูผู้สูงวัยภายใต้ที่จะเกิดขึ้นก็คือสังคมผู้สูงอายุในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่จะได้เห็นว่าทุกๆคนแสดงถึงความกตัญญูของคนสุราษฎร์ธานีของเมืองคนดีกตัญญูต่อผู้สูงอายุทุกๆคน การ ดูแลผู้สูงอายุคือการกตัญญูการกตัญญูคือเครื่องหมายของคนดีและคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่งเพราะที่นี่คือสุราษฎร์ธานีก็วันนี้นะครับให้คุณยายละออเป็นต้นแบบแก่ผู้สูงอายุทุกคนที่มีร่างกายอายุยืนมีสุขภาพทั้งร่างกายจิตใจสังคมอารมณ์ที่ดีนะครับเป็นต้นแบบของคนสุราษฎร์ธานีครับในนามของสาธารณสุขจังหวัดก็จะมีของด้านสุขภาพมอบให้คุณยายอยู่ไปอีกหลายหลายปี นะครับอ่าฝากด้วยครับ อ่า ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า และวันนี้ เป็นหนึ่งความสำเร็จที่เราเห็นแล้วว่านี่คือความกตัญญูที่เกิดขึ้นในชุมชนตรงนี้สะท้อนผ่านทางอสมผ่านทางท้องถิ่นผ่านทาง เครือข่ายผู้สูงอายุผ่านทางเจ้าที่สาธารณสุขได้เห็นคุณยายละออที่อายุหนึ่งร้อยปีที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจและก็อารมณ์ครับ